สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาสับมะละกอตำนะคะมะละกอลูกนี้ก็สิบเหรียญก็สองร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน กรอบสดมากเลยค่ะสิฟังเสียงสับสิพอลล่าก็จะสับมะละกอก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปลงมือตำกันนะคะวันนี้อากาศหนาวเย็นแต่อยากกินส้มตำค่ะทุกคนกินกับปีกไก่อบนะคะข้าวเหนียวค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้ก็มาลงมือตำใส่พริกนะคะ ประมาณเก้าเม็ดแล้วก็กระเทียมหนึ่งกีบนะคะ ตำเลยค่ะพริกก็ใส่เกลือด้วยนะคะจะได้แหลกง่าย ละเอียดนะคะ ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ นั้นก็ใส่ มะเขือเทศค่ะ มะนาวค่ะ จะใส่ปูดองนะคะปูกระปุกนะคะ อันนี้นะคะ เติมน้ำปูนิดหน่อยค่ะ พอลล่าจะใส่น้ำปลาร้าสามสูตรนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใส่ของพี่ไม้หนึ่งช้อนนะคะ ตำไทยผสมลาวค่ะ แม่พลอยค่ะหนึ่งช้อนค่ะ อันนี้แบบตำไทยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะถ้าใครชอบน้ำตาลนะคะก็ใส่ตัวนี้เขาจะหวานนะคะประมาณนี้นะคะ สามรสนะคะสามช้อนอย่างละช้อนค่ะ เพราะว่ายังไม่ใส่ผงชูรสกับน้ำปลานะคะตามลองดูก่อนนะคะ เพราะปลาร้าเขาก็มีผงชูรสอยู่แล้วนะคะ สีสันน่าทานมากเลย เติมน้ำปลานะคะ มีใบกระเทียมกับ ผักแป้นนะคะกุ้ยช่ายค่ะทุกคนกินกับนะคะ ไม่ได้ไหม้นะคะ สีดำทุกคนเป็นซอสเพราะใส่ dark sauce นะคะอบซอสซีอิ๊วนะคะ ส้มตำทุกคนไก่ย่างกับผักสดๆค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ